ตอนนี้เนี่ย มีความเคลื่อนไหวนอกสภา นะครับในสภาก็เดินหน้ากันไป นอกสภาก็เดินหน้ากันไปเหมือนกันมีความเคลื่อนไหวที่จะส่งสัญญาณถึงสวให้สวเคารพเสียงประชาชนให้สวฟังเสียงประชาชนวันนี้นะครับเครือข่ายภาคประชาชนในชื่อของ Respect My Vote นะครับซึ่ง Respect My Vote เนี่ยก็เป็นคอนเซปต์ที่เขา เกิดขึ้นมาในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมานี่นะครับ เป็นสมัชชาคนจนกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยหรือ ดี อาร์ จี นะครับมีคณะรณรงค์เพื่อรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนครช.นะครับมีไอลอมีศิลปะปลดแอกแล้วก็อีกหลายๆกลุ่มนะครับมาร่วมกันยื่นจดหมายเปิดผนึกถึงประธานวุฒิสภา และถึงสมาชิกวุฒิสภาสองร้อยสี่สิบเก้าคนครับเรียกร้องให้วุฒิสภาหรือสวเนี่ยปฏิบัติตามมติของมหาชนในการโหวตเห็นชอบผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งนายกตามมติเสียงข้างมากของการเลือกตั้งนะครับซึ่งหลักๆเนี่ยหนังสือวันนี้เนี่ยนะครับก็มีหลายข้อที่เป็นข้อเรียกร้องอย่างเช่น ขอให้สมาชิกรัฐสภาเนี่ยซึ่งก็หมายถึงสวและสสเนี่ยเลือกนายกให้กับผู้ที่ถูกเสนอชื่อโดยพรรคการเมืองที่สามารถรวบรวมเสียงได้ข้างมากในสภาเพื่อยืนหยัดยืนยันหลักการเสียงข้างมากตามระบอบประชาธิปไตยนะครับ แล้วก็บอกว่าการเลือกตั้งเนี่ยสิ้นสุดไปแล้วเมื่อ สิบสี่ พฤษภามีพรรคที่ชนะการเลือกตั้งแล้วแล้วก็รวบรวมเสียงข้างมากได้แล้วฉะนั้นเนี่ยก่อนสวจะหมดวาระไม่ถึงหนึ่งปี สิ่งที่สวควรจะทิ้งไว้เป็นประโยชน์กับประชาชนก็คือการเคารพเสียงประชาชนการเคารพเสียงพรรคการเมืองที่ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลได้ นะครับ แล้วยังมีถึงการบอกว่าการงดออกเสียงเนี่ยไม่ใช่การปิดสวิตช์ตัวเองนะ แต่การปิดสวิตช์ตัวเองคือการทำให้รัฐบาลที่ประชาชนเลือกเข้ามาสามารถตั้งได้และบริหารประเทศต่อไปนะครับนี่คือหลักๆที่วันนี้มีการยื่นหนังสือถึงประธานวุฒิสภาแล้วก็สวอีกสองร้อยสี่สิบเก้าคนหนึ่งในผู้ที่ไปยื่นคนขวามือเห็นอยู่นะฮะน้องมายภัสราวดีธนกิจวิบูลย์ผลนักกิจกรรมทางการเมืองนี่นะครับน้องมายเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับบอกว่าอยากจะย้ำเตือนว่าสวไม่ควรใช้ดุลยพินิจของตัวเองนะครับก็ควรต้องโหวตเห็นชอบกับแคนดิเดตที่แปดพรรคร่วมเสนอไปแล้วเพื่อให้ประเทศไม่เจอทางตันนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็แก้ไขปัญหาปากท้องประชาชนให้เร่งด่วนที่สุด สมมุติว่าวันที่สิบเก้าคือวันพรุ่งนี้เนี่ยถ้าไม่สามารถเลือกนายกได้อีกซ้ำไปกว่านั้นเนี่ยจากเสียงสวเองนะก็คิดว่าภาคประชาชนจะคงขยับกันต่อไป แต่อาจจะไม่ได้มาจากแค่กลุ่มเดียวอย่างที่หลายๆคนคิดว่าเป็นแบบนั้นโดยเฉพาะหลายองค์กรที่ขับเคลื่อนภายใต้ชื่อ Respect My Vote ทุกคนก็อยากจะแสดงความเห็นทางการเมืองนะครับอยากจะสื่อสารไปยังผู้แทนราษฎรวุฒิสภาว่าประชาชนเนี่ยต้องการอะไร นะฮะและผู้มีอำนาจที่แท้จริงในประเทศนี้คือประชาชนไม่ใช่คนอื่นใด นี่คือเสียงจากกลุ่ม นะที่เขาไปยื่นเรื่องถึงสว ขนาดเดียวกัน อีกกลุ่มหนึ่งก็ไปยื่นอีกเหมือนกัน นะกลุ่มพลเมืองอาสาปกป้องแผ่นดินกลุ่มสปปส แล้วก็กลุ่มกองทัพธรรมนี่นะคุณหมอตุลสิทธิสมวงศ์แล้วก็แกนนำกลุ่มไปยื่นหนังสือถึงสวฮะนี่ ไปยื่นหนังสือถึงสวเป็นจดหมายเปิดผนึกเหมือนกันเป็นการให้กำลังใจสวให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญก็มีนะฮะอย่างที่เห็นมีคุณเสรีสุวรรณภานนท์นะครับมีคุณสมชายแสวงการมีคุณหญิงหมอพรทิพย์โรจนสุนันท์คุณถวิลเปลี่ยนศรีคุณอกนิษฐ์เหล่านี้ก็เป็นสวมาเป็นตัวแทนรับหนังสือจากกลุ่มสปปสและกองทัพธรรม คุณหมอตุลเนี่ยนะครับตัวแทนกลุ่มบอกว่า คือที่ประชุมร่วมรัฐสภาเนี่ยมีการโหวตนายกซึ่งสวในฐานะสมาชิกรัฐสภาเนี่ยก็ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญด้วยความกล้าหาญด้วยการลงมติไม่เห็นชอบและงดออกเสียงจำนวนมาก ทำให้คุณพิธาเนี่ยไม่ได้รับความเห็นชอบให้เป็นนายก ด้วยเหตุผลหลักที่เห็นเป็นประจักษ์ว่าคุณพิธากับพรรคก้าวไกลจะแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทั้งก่อนและหลังการโหวตเลือกนายกสวก็ถูกกดดันอย่างหนัก เราจึงมาขอแสดงความชื่นชมให้กำลังใจสวทุกท่านได้ทำหน้าที่นะปกป้องสถาบันขอสนับสนุนให้ท่านเนี่ยทำหน้าที่สำคัญนี้อันถึงที่สุด ขณะที่ประธานสปปสอานนท์กลิ่นแก้ว อานนท์กลิ่นแก้วก็บอกว่าขอให้กำลังใจสว ยกเว้นสวสิบสามคน ที่โหวตให้กับผู้ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันอย่างชัดเจนถือว่าท่านปฏิบัติตนไม่สมดังที่ได้ปฏิญาณเอาไว้เสื่อมเสียเกียรติศักดิ์ศรีของสมาชิกวุฒิสภา นะครับก็หลังจากที่เขายื่นหนังสือเสร็จเนี่ยนะครับเขาก็มา มอบช่อดอกไม้เนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับให้กับสวเพื่อเป็นกำลังใจ นะฮะ นี่นี่ก็เป็น อีกฝากฝั่งหนึ่งที่ออกมาเคลื่อนไหววันนี้ก็ไปกันที่สภาทั้งคู่ฝั่งหนึ่งก็ไปฝั่งขวาของปีกขวาของสภาคือฝั่งสส อีกฝั่งหนึ่งก็ไปปีกซ้ายของสภาก็คือฝั่งสวนะครับไม่ได้พบไม่ได้เจอกันไปคนละฝั่งนะครับเป็นความเคลื่อนไหวนอกสภา มีอีกกลุ่มหนึ่งครับวันนี้เข้าไปที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับเพราะว่าวันพรุ่งนี้เป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญนะครับเพราะว่า พรุ่งนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณากับกรณีที่กกต.ยื่นเรื่องให้ตรวจสอบคุณสมบัติของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่ามีคุณสมบัติที่จะเป็นสสอยู่หรือไม่กับกรณีการถือหุ้น ไอ ที วี นะครับวันนี้เนี่ยกลุ่มที่ชื่อว่าแกนนำกลุ่มยี่สิบสี่มิถุนาประชาธิปไตยแล้วก็ครช.หรือว่าคณะรณรงค์รัฐธรรมนูญประชาชนเนี่ยนะครับสองกลุ่มนี้ สองกลุ่มนี้เขาก็รวมตัวกันที่ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อคัดค้านฮะ กรณีที่กกต.ยื่นคำร้องศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยสมาชิกภาพของคุณพิธาว่าสิ้นสุดลงตามมาตรา แปดสิบสอง หรือเปล่าตามที่กกต.ไปยื่นเรื่องไว้ รวมถึงกรณีที่ศาลได้รับคำร้องกรณีพรรคก้าวไกลรณรงค์หาเสียงมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ว่าเป็นการล้มล้างการปกครองนะครับ คุณสมยศพฤกษาเกษมสุขนะครับ ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตยเนี่ยซึ่งเป็นแกนนำกลุ่มเนี่ยบอกว่าการชุมนุมในวันนี้เนี่ยมองว่ากกต.ทำผิดขั้นตอนฮะ ที่ระเบียบกกต.ระบุไว้ คือมีความเร่งรัดจนเกินเหตุอันเป็นที่น่าสงสัยในเจตนาของกกต.ว่า กระทำโดยเป็นความเป็นกลางหรือไม่อาจทำให้สังคมตั้งคำถามได้ว่า องค์กรอิสระทำหน้าที่อย่างไม่เป็นกลางมีเป้าประสงค์ทางการเมืองหรือเปล่า ประชาชนเนี่ยเฝ้ารอการโหวตนายกกันทั้งประเทศ จึงไม่ควรกระทำการใดๆที่จะขัดขวางการตั้งรัฐบาลตามครรลองประชาธิปไตย นะ ส่วนกรณี ที่มีการร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นการล้มล้างการปกครองหรือเปล่า คุณสมยศก็มองว่าอันเนี้ยผู้ร้องเนี่ยก็ใช้สิทธิเสรีภาพตามกฎหมายที่มีเจตนาแฝงเร้นในการทำลายพรรคการเมือง เนื่องจากการแก้ไขกฎหมายอื่นในทุกประเด็นเป็นหน้าที่ของพรรคการเมืองที่นำเสนอต่อประชาชน การรับคำร้องดังกล่าวมาวินิจฉัยเป็นการแทรกแซงทำลายกระบวนการทางนิติบัญญัติและเป็นการละเมิดต่อสิทธิเสรีภาพและการแสดงความคิดเห็นของประชาชน นะครับนี่คือสิ่งที่กลุ่มนี้เขาไปเรียกร้องอย่างที่บอกครับว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย เก้าโมงครึ่ง คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับเขาจะประชุมวาระสำคัญวาระที่สี่ ก็คือการพิจารณาคำร้องของกกต.ที่ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะครับว่าสมาชิกภาพของคุณพิธาเนี่ยสิ้นสุดลงหรือไม่เป็นระเบียบวาระที่สี่ที่พรุ่งนี้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะคุยกัน ก็เป็นการพิจารณาเสนอความเห็นของคณะตุลาการคณะที่หนึ่งต่อศาลนะครับตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพิธีการพิจารณาของศาลนะครับโดยจะพิจารณาว่า จะรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยหรือไม่ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้ารับคำร้องไว้วินิจฉัยถ้านะฮะ ก็จะต้องมีการพิจารณาต่อว่าแล้วจะต้องสั่งให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าเพราะคำร้องของกกต.เนี่ยยื่นไปนะครับประเด็นนี้ด้วยว่าขอให้พิจารณาให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ในการเป็นสสแต่ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าสมมุติว่าศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ในการเป็นสส วันพรุ่งนี้คุณพิธาก็ต้องออกจากการประชุมสส ถ้าศาลสั่งตอนบ่ายตอนเที่ยงคุณพิธาซึ่งอยู่ในห้องประชุมก็ต้องเดินออกมา จากห้องประชุมเพราะถือว่าถูกสั่งให้ยุติการทำหน้าที่แต่การโหวตรายชื่อคุณพิธายังคงทำได้นะเพราะว่าศาลไม่ได้สั่งว่าให้หมดจากการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีดังนั้นถ้าพรุ่งนี้ ผ่านพ้นไปถึงขั้นตอนการโหวตชื่อคุณพิธายังคงโหวตได้นะครับ ที่สำคัญคือวันนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นที่ศาลรัฐธรรมนูญที่เราเห็นคือว่าผู้สื่อข่าวรายงานนะครับบอกว่าที่ศาลเนี่ย เขามีการเตรียมรถฉีดน้ำ นะเป็นรถฉีดน้ำจีโน่รถฉีดน้ำแรงดันสูงรถน้ำรถเติมน้ำอุปกรณ์ต่างๆเป็นรถบรรทุกควบคุมผู้ต้องหาขนาดใหญ่ด้วยมา standby นะครับเพื่อรองรับไว้เผื่อวันพรุ่งนี้เนี่ยนี่นี่ภาพนี้นะฮะ นี่เจ้าที่เขาก็เตรียมไว้แล้วนะครับเผื่อวันพรุ่งนี้เนี่ย ถ้ามีการชุมนุมที่ศาลเจ้าที่ก็เตรียมรถนี่แหละครับไว้รับแล้วนะครับก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อันนี้ผู้สื่อข่าว นะฮะเห็นแล้วก็รายงานเข้ามานี่นะครับ อ่านี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ใน วันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับของขนาดสองพื้นที่เลยนะครับทั้งที่สภาทั้งที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ท่านผู้ชมครับแม้ว่าปัญหาของการโหวตนายกรัฐมนตรีของก้าวไกลยังคงเดินยังคงไม่ราบรื่นนะครับยังมีปัญหาอยู่แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นคือพรรคก้าวไกลเขายังคงเดินหน้าทำงานอย่างต่อเนื่อง อย่างล่าสุดเนี่ยนะฮะวันนี้เนี่ย คุณพริษฐ์วัชรสินนะครับคุณไอติมนะครับ บัญชีรายชื่อของก้าวไกลนะครับเขาไปเสนอร่างกฎหมายเปลี่ยนประเทศแล้วฮะ เขาไปเสนอร่างกฎหมายเปลี่ยนประเทศสองชุดเจ็ดฉบับฮะ เป็นกฎหมายปฏิรูปกองทัพห้าฉบับเป็นกฎหมายปิดช่องทางผูกขาดสองฉบับ ก็มีตัวแทนประธานสภาเนี่ยมาเป็นผู้รับเอกสาร คุณพลิตบอกว่าก้าวไกลเนี่ยเตรียมชุดกฎหมายเปลี่ยนประเทศไว้ทั้งหมดสิบสี่ชุด สิบสี่ชุด นะแต่วันนี้ มายื่นก่อนสองชุดแรก สองชุดแรกเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดฉบับฮะ ชุดที่หนึ่งคือชุดกฎหมายปฏิรูปกองทัพมีห้าฉบับ เพื่อให้กองทัพมีประสิทธิภาพโปร่งใสและอยู่ภายใต้รัฐบาลพลเรือน นะครับประกอบไปด้วยร่างพรบรับราชการทหารเพื่อยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหารครับเป็นระบบสมัครใจ ร่างพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมตัดอำนาจกลาโหมตัดอำนาจสภากลาโหมให้พลเรือนอยู่เหนือกองทัพ ร่างพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐเพิ่มความโปร่งใสเรื่องภาระค่าใช้จ่ายเงินนอกงบประมาณของรัฐ ร่างพรบยกเลิกพรบการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรพูดง่ายๆคือ ยุบกอรมน ร่างพรบยกเลิกประกาศคสช.คำสั่งหัวหน้าคสช.เพื่อยกเลิกคำสั่งที่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของหัวหน้าคสช.นี่คือชุดกฎหมายปฏิรูปกองทัพชุดที่หนึ่ง ชุดที่สองคือชุดกฎหมายปิดช่องทุนผูกขาดมีสองฉบับนะครับหนึ่งก็คือร่างพรบภาษีสรรพสามิตหรือร่างสุราก้าวหน้า ปลดล็อกการผลิตสุราของรายย่อยสุราชุมชน นะ สองคือร่างพรบแข่งขันการค้า เพื่อสร้างกติกาการแข่งขันการค้าที่เป็นธรรมปฏิรูปคณะกรรมการแข่งขันทางการทางการค้าและออกกฎคนหัววงแตกในการป้องกันการหัวประมูลของบางบริษัทที่ร่วมมือกันผูกขาดและลดการแข่งขัน นี่คือสองชุดจากสิบสี่ชุดนะฮะ จากสิบสี่ชุดวันนี้เข้ามายื่นก่อนสองชุดเพื่อให้เข้าสภาและอีกสิบสี่ชุดอีกสิบสองชุดที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวจะยื่นต่อ หลังจากนี้ไป จะยื่นสภาหลังจากนี้ไปอีกสิบสองชุดฮะมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับกฎหมายปลดล็อกท้องถิ่นกฎหมายปฏิรูปราชการกฎหมายป้องกันทุจริตปฏิรูปที่ดินคุ้มครองสิทธิแรงงานสิ่งแวดล้อมโอบรับความหลากหลายนะครับและก็สำคัญกฎหมายแก้รัฐธรรมนูญ เหล่านี้อีกสิบสองชุดจะมาต่อเนื่องในภายหลังวันนี้มายื่นก่อนสองชุดเจ็ดฉบับ นะฮะ นี่อย่างที่บอกนะครับว่าที่เราเห็นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในช่วง เดือนเศษๆสองเดือนที่แม้ว่าจะยังตั้งรัฐบาลไม่ได้แต่เราเห็นพรรคก้าวไกลเดินหน้าทำงานต่อเนื่องตั้งแต่หัวหน้าพรรค ยันลูกพรรคนะครับแม้ว่าจะยังคงประสบปัญหาการตั้งนายกรัฐมนตรีของพรรคอยู่เนี่ยนะครับ อ่าก็เอามาอัปเดต นะครับสถานการณ์ให้รับทราบกัน
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ